ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของพวกเรานะคะ นิทานก่อนนอน เย้ จะบอกว่ารายการนี้นะ จะเป็นการรีวิวหนังสือนิทานทั้งหลายนะคะ ที่แม่เมย์เนี่ยได้ใช้จริงแล้วก็มีประโยชน์ในแง่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าในแต่เรื่องราวเนี่ยในนิทานเนี่ยเขาก็จะมีจุดประสงค์ในการที่จะพยายามบอกเล่าอะไรบางอย่าง เราสามารถเอามาใช้สอนลูกได้ด้วยนะ รวมทั้งวิธีการเลือกนิทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะ Playlist นี้มีประโยชน์แน่นอนค่ะ ทุกคลิปจะแปะพิกัดไว้ให้จะได้ซื้อหากันได้ง่ายๆเลย อวดด้านหลังก่อน นี่คือเชลฟ์นิทานนะคะ ก็จะมีเกมบอร์ดบ้าง นี่คือตะกร้านิทานเลยนะ แล้วก็ยังมีอีกฝั่งนู้นอีกบ้านนี้นิทานเยอะค่ะ บอกเลยว่าอย่างของน้องปุณเนี่ย อ่านนิทานทุกคืนก่อนนอนนะคะ คือถ้าไม่อ่านไม่ได้เลย แล้วจะบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลย กดติดตามกันด้วยนะคะ